คนที่เกิดลัคนาราศีมังกรนะคะ เป็นคนที่มีความคิดเป็นของตัวเอง นิ่ง แล้วก็ดูเหมือนว่าดื้อเงียบ เพราะว่าธาตุดินประจำลัคนานั้นทำให้เขาดูนิ่ง และก็เนียบจนเหมือนเขาไม่เคยทำอะไรผิดพลาดเลย คนมังกรเนี่ยเป็นผู้นำ มีลักษณะของความเป็นผู้นำ และก็มักจะทำให้ทุกคนเห็นว่าคมในฝักเป็นอย่างไร สงบเยือกเย็นตามลักษณะนิสัยของมังกรและธาตุดินประจำลัคนา ข้างในร้อนแรงตามลักษณะนิสัยของดาวพระเสาร์และธาตุไฟประจำวัน คนมังกรจึงหนักแน่น แต่อ่อนไหว ในบางเรื่อง ร้อนแรงในบางครั้ง มั่นคงแต่ว่าก็ขี้ใจน้อย ช่วยเหลือใครได้ทุกคน แต่ว่าหาคนช่วยเหลือได้ยากเย็น เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดอ่านคนจากดวงดาวอ่านเขาจากลัคนามังกรกันค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกร แล้วก็คุณผู้ฟังที่สนใจฟังบุคลิกลักษณะของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า ช่วงอ่านคนผ่านดาวรู้จักเขาผ่านลัคนาราศี แอดมินก็จะมาเล่าให้ฟังว่าชาวลัคนาราศีมังกรน่ะ มีบุคลิกแล้วก็ลักษณะอย่างไรนะคะ ฟังรวมๆไปเพราะทุกคนมีดาวพื้นดวง คนไม่สามารถที่จะแบ่งแยกออกมาเป็น สิบสอง ลักษณะตามแค่ลัคนาราศีได้หรอกค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นบุคลิกลักษณะภายนอกซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้น หรือมีบางส่วนที่เป็นแบบนั้น แอดมินก็เลยเอามาเล่าให้ฟัง ชาวมังกรส่วนใหญ่เนี่ยสำหรับแอดมินแล้วนะคะ จากดาวเสาร์พื้นดวงเนี่ย ทำให้ชาวมังกรมีลักษณะเหมือนดาวเสาร์ ดาวเสาร์ก็จะมีบุคลิกที่มั่นคง หนักแน่น จริงจัง พูดน้อย ไม่ค่อยพูด แต่ในความพูดน้อยและไม่ค่อยพูดเนี่ย คนมังกรก็จะค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นตัวเอง เด็ดขาดด้วย อดออมแล้วก็มัธยัสถ์ด้วย คนมังกรที่แอดมินรู้จักเนี่ยละเอียดรอบขอบเต็มไปด้วยเหตุด้วยผล แล้วก็ทนมากๆกับเรื่องของความยากลำบากกับเรื่องของสถานการณ์วิกฤตต่างๆรอบตัวนะคะ ปัญหาของชาวมังกรก็คือจริงๆแล้วพวกคุณเนี่ยเป็นคนที่ มั่นใจในตัวเองจนกระทั่งไม่ค่อยมั่นใจในตัวคนอื่น หรือถ้าเกิดเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าคนนายคนคุณก็จะไม่ค่อยมั่นใจว่าลูกน้องคนนั้นคนนี้คนโน้นมันทำงานได้ดีหรือเปล่า คือมันรอบคอบจนบางครั้งต้องเรียกว่ารอบคอบเกินไป คล้ายคนขี้ระแวง ไม่วางมือเลย ไม่วางใจใครง่ายๆเลย อะไรอะไรอะไรก็ฉันต้องทำแล้วดีที่สุด แต่ถึงอย่างนั้นนะคะ ความเป็นดาวพระเสาร์ก็ทำให้ชาวมังกรเนี่ย ทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างฉลาดแล้วก็ทันคน ชาวมังกรโดยทั่วไปแล้วจะมีลางสังหรณ์ที่ค่อนข้างดีค่ะและถึงแม้ว่ามังกรบางคนจะไม่ค่อยพูด แต่เมื่อพูดออกมาแต่ละครั้งเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นลัคนาราศีที่มีศิลปะในการพูดมากๆเลย และพูดได้แบบว่าเอาคนฟังอยู่ คือถ้าด่าก็ด่าเละ ถ้าชมก็มีเหตุมีผลมีตรรกะในการชม คุณค่อนข้างจะเป็นคนละเอียดอ่อน แล้วก็ค่อนข้างที่จะหนักแน่น เพราะว่าชาวมังกรนั้นเป็นราศีแม่ธาตุดิน ซื่อตรงยุติธรรมแบกภาระหนักเหมือนแผ่นดินที่เป็นสัญลักษณ์ธาตุ ในลัคนาราศีของมังกรเนี่ย มังกรค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความสามารถหรือว่ามีอำนาจหรือว่ามีอะไรสักอย่างที่จะช่วยเหลือผู้คนมากมายเยอะแยะ แต่ว่าถึงเวลาที่มังกรอยากให้คนอื่นช่วยเหลือเนี่ย คนอื่นมักจะดูไม่ออก หรือบางทีก็ไม่รู้ว่าชาวมังกรนั้นต้องการความช่วยเหลือ เพราะบุคลิกลักษณะของคุณนั่นเองนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีใครจะอ่านลักษณะนิสัยหรือว่าจะอ่านภาวะวิกฤตของชาวมังกรออก นอกจากว่าคุณจะเอ่ยปาก แต่ชาวมังกรก็มีลักษณะนิสัยอีกอย่างที่แอดมินอ่านผ่านดวงดาวก็พบว่าคุณยอมที่จะกลืนเลือดมากกว่าเสียศักดิ์ศรีที่จะไปขอความช่วยเหลือใครนะคะ ความซื่อสัตย์ยุติธรรมละเอียดรอบคอบสันโดษเนี่ยมันมีอยู่แล้วในตัวดาวพระเสาร์ในตัวลักษณะของลัคนา แต่ว่าบางครั้งความสันโดษอาจจะทำให้กลายเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง ชาวมังกรดูเป็นคนแปลกแยกเข้ากับคนอื่นเหมือนกับแบบน้ำกับน้ำมัน แม้จะอยู่ในที่เดียวกัน บางครั้งชาวมังกรก็เรียกว่าอะไรอ่ะ เจ้าคิดเจ้าแค้น ใครมาทำอะไรให้เจ็บแล้วก็จะจำนาน จำไม่ลืม และก็หาทางเอาคืนด้วยนะ ทีนี้คนมังกรหรือคนมังกรส่วนใหญ่เนี่ยถามว่าส่วนใหญ่จะมีอาชีพอะไร ที่แอดมินดูมาก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทหารตำรวจ เพราะว่ามันเป็นดาวพระเสาร์นะคะ หรือว่าคนในเครื่องแบบ หรือว่าเป็นนักปกครอง นักออกแบบ รวมไปจนถึงงานหนักงานเหนื่อยแบบการเกษตรกรรมหรืองานช่างก็ได้ เพราะว่าชาวลัคนาราศีมังกรน่ะอึดถึกทนต่องานหนัก แล้วก็ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก คืออาจจะมีมังกรบางคนที่แหวกแนวร่าเริงสดใส มันก็เป็นไปได้ไง เพราะว่าดาวพระเสาร์อาจจะไปเป็นปะเป็นนิดเป็นอะไรความมึนๆ ความสันโดษ ความเก็บกดโลกส่วนตัวสูงมันอาจจะลดลงไปบ้าง แต่ว่ามันก็จะมีภายในที่คล้ายกัน จะมีลักษณะเหมือนกับคนที่มีทุกข์อยู่ มีทุกข์อยู่ตลอดเวลา เป็นทุกข์แบบซึมๆ ทุกข์เรื่อยๆ ทุกข์แบบไฟสุมขอน ทุกข์แบบถ่านในเตาที่ติดแล้วเห็นไหมคะ มันสุมมันรุมแล้วก็มันร้อน เหมือนคนเป็นไข้ตัวร้อนเรื่อยๆอ่ะ แต่ไม่ใช่ไข้สุดเสียทีเดียว คือแบบมันจะหาเรื่องมาทุกข์หาเรื่องมาจำได้อยู่ตลอดเวลา อันนี้มันเป็นลักษณะประจำตัวของชาวมังกรเลย ทีนี้ที่สำคัญแม้ว่าราศีมังกรจะเป็นธาตุดินเนี่ย แต่ดาววาสนาของมังกรคือดาวพระเสาร์เป็นธาตุไฟ บุคลิกส่วนใหญ่ของมังกรก็คือนิ่งเหมือนดินแต่ร้อนเหมือนไฟ เรื่องการใช้จ่ายเงินก็ไม่ได้พ่ายแพ้ใครนะคะ เก็บเงินก็เก่งไม่ได้แพ้ใคร แต่เริ่มใช้เมื่อไหร่ก็ใช้หมดไปแบบไม่ได้แพ้ใครเหมือนกัน คนมังกรหลายคนนะคะ มักจะถามแอดมินเสมอว่าทำไมลัคนาราศีเนี้ยมัน ไม่ค่อยสบายเลย มันทุกข์จังเลย มันยากจังเลย หรือว่ามาคอมเมนต์ในลัคนาราศีมังกรที่แอดมินออกคำทำนายให้ในทุกเดือนนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าดาวเสาร์เนี่ยเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีมังกร และราศีมังกรเนี่ยก็เป็นราศีต้นธาตุดิน หรือว่าเป็นแม่ธาตุดิน ลักษณะของแม่ธาตุดินก็คือเป็นดินที่แข็งอ่ะ เป็นดินที่ก้อนใหญ่ๆ เป็นดินที่ที่กว่าจะทำให้มันรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือประสานกันเป็นแผ่นดินหรือว่าจะเอาไปทำอะไร มันยากลำบากเราต้องใช้ระยะเวลานานน่ะ มันเหมือนกับว่าคนมังกรจะต้อง กว่าคุณจะได้รับผลดีคุณต้องฟันฝ่าอุปสรรคก่อน คุณต้องเหนื่อยก่อน กว่าจะมีฐานะที่มั่นคงเป็นปึกแผ่น คุณต้องสมบุกสมบันก่อน ก็ถือว่าเป็นลัคนาราศีที่แอดมินคิดว่าจะต้องเผชิญแบบ เหมือนกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาอยู่ตลอดเวลา ถึงจะไปพบกับความสำเร็จที่งดงามในบั้นปลายของชีวิตเนาะ ก็มันถ้ามาพิจารณาทบทวนเนี่ย ก็จะพบว่า มันก็ไม่ได้แปลกอะไรสำหรับลัคนาราศีแม่ธาตุดิน เพราะว่าดอกผลแต่ละอย่างให้สังเกตจากดินนะคะ มันต้องใช้เวลา ยิ่งเป็นดินก้อนใหญ่ๆแข็งๆก็เหมือนแอดมินบอก กว่ามันจะเพาะเมล็ดขึ้น กว่าจะย่อยมัน กว่าจะทำให้มันละเอียด กว่าจะทำให้มันมี ค่าต่างๆในดินพอที่จะปลูกต้นไม้ให้ดอกให้ผลน่ะ มันก็ตั้งนานไง คนมังกรส่วนใหญ่จึงมักจะประสบความสำเร็จ หรือว่ามีความสุข หรือว่าสบายขึ้นเนี่ย ส่วนใหญ่จะหลังอายุ สี่สิบห้า ไปแล้วค่ะ เรียกว่าสมบูรณ์พูนสุข แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าได้ท้อใจ เพราะว่าความยากลำบาก ความที่ต้องฟันฝ่าในช่วงต้นๆของชีวิตเนี่ย มันก็เหมือนกับการเตรียมดินน่ะ มันก็เหมือนกับการใส่ปุ๋ยอ่ะ มันก็เหมือนกับการเพาะเมล็ดรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยให้กับต้นไม้ชีวิตของคุณว่าเขาจะเติบโตไปสวยงาม สุขสบาย ประสบความสำเร็จแค่ไหน อยู่ที่พื้นฐานช่วงแรกนั่นเอง ถ้าถามแอดมินว่าอยากบอกอะไร อยากฝากอะไรถึงคนมังกรก็หนึ่งอย่าใจร้อนใจเร็ว เพราะว่าภายใต้ท่าทีที่เงียบสงบดั่งแผ่นดินของคุณนั้น แอดมินทราบว่าคุณเจ้าโทสะและก็หัวดื้ออยู่พอประมาณนะคะ ตามประสาของคนมีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน คุณชอบเป็นคนสั่งการมากกว่าเป็นคนฟังคำสั่งใช่ไหมคะ และคุณก็มักจะเป็นเจ้าคนนายคนที่มักไม่ได้คิดการไปข้างหน้า หรือว่าไม่ได้ใส่ใจลูกน้องมากพอเพราะว่าอยากพุ่งไปให้สูง จนบางครั้งคุณไม่ทันระมัดระวังว่ามันอาจจะมีบันได บางอันที่ผุกร่อน ทำอะไรให้ช้าลงหน่อย คิดอะไรให้ช้าลงหน่อย รอบคอบให้มากขึ้นหน่อย ซ่อมแซมหรือดูแลบันไดนั้นก่อน ก่อนที่คุณจะเหยียบและก้าวข้ามมันไป สอง อย่าตัดสินความคิดใหม่ๆ คนใหม่ๆว่าไม่ดี แอดมินอยากให้มังกรฟังความคิดคนอื่น อย่าเพิ่งปฏิเสธความคิดเขาก่อน แบบไม่อะ ไม่อะ ไม่อะ มาก่อนเลยไม่ใช่ รู้จักชื่นชมคนอื่นในผลงานที่เขาตั้งใจทำให้คุณเห็น เพราะว่าลัคนาราศีของคุณนั้นค่อนข้างปากหนัก มีความเป็นตัวเองสูง เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความคิดตัวเอง และมักมองว่าคนอื่นรู้น้อยกว่า ดังนั้นชาวมังกรจะต้องมีวิธีการพูดที่นุ่มนวล มีวิธีการแสดงออกที่นุ่มนวล ทั้งเรื่องของการชม และเรื่องของการตักเตือนนะคะ ข้อสาม อย่าเจ้าคิดเจ้าแค้น หรืออย่าเศร้าและอาลัยกับสิ่งที่สูญเสียไปหรือสิ่งที่ผิดหวังให้เกินพอดี หลายเรื่องราวในชีวิตของมนุษย์เรานะคะ ชาวลัคนาราศีมังกร มันไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอดไป คนที่เรารัก คนที่รักเรามาก คนที่เรารักมาก ความทุกข์ ความสุข ความสมหวัง ความผิดหวัง อย่ายึดมั่นถือมั่นกับมันจนเกินไป เพราะไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอดเวลาเลย ปล่อยวางบ้าง ดำเนินชีวิตอย่างสบายๆบ้างในแบบที่ เปิดทางให้ดาวดวงอื่นๆส่งผล ในชีวิตของคุณ ให้ดาวอังคารมาทำให้คุณดูมีเสน่ห์ ให้ดาวพระจันทร์มาทำให้คุณดูนุ่มนวล ให้ดาวพุธมาทำให้คุณชอบค้นคว้าชอบอ่านหนังสือชอบร่ำเรียนนะคะ ให้ดาวอื่นๆได้เข้ามามีผลช่วยส่งเสริมในชีวิตคุณ นี่คือลักษณะภายนอกของคนลัคนาราศีมังกร ซึ่งแอดมินจะบอกว่ามังกรบางคนก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทั้งหมด เพราะทุกคนมีดาวพื้นดวงอย่างที่แอดมินบอก และดาวพื้นดวงดาวประจำตัว ถ้าไปอยู่ภพไหน ก็จะส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมังกรนั้นไปคล้ายกับภพนั้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อยากฟังเรื่องอะไร อยากให้คอมเมนต์บอกแอดมินไว้ อยากรู้เรื่องไหน ถ้าแอดมินมีความรู้มากพอ หรือค้นคว้าหามาเล่าให้ฟังได้ แอดมินจะหามาเล่าให้ฟัง ฟังคลิปนี้แล้วชอบแล้วใช่ แชร์ไปให้คนที่คุณรักได้ฟังกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ